ตอนที่22ตระกูลฉิงเป็นตระกูลเล็กๆ <coughs> ที่อยู่อย่างสงบ พวกเรามีชีวิตอยู่ด้วยการล่าและเลี้ยงสัตว์อสูร พวกเราอยู่อย่างสบาย <coughs> ข้าในฐานะลูกสาวคนเดียวของตระกูลจึงได้สืบทอดธุรกิจจากครอบครัว แต่แล้วใบหน้าของข้าก็เปลี่ยนไปทำให้หลายๆคนต่างรังเกียจ หลายปีก่อน ในตอนที่ข้ากำลังออกล่าสัตว์อยู่นั้น ข้าก็ได้ช่วยชีวิตชายคนหนึ่งเอาไว้ เขามีนามว่าอะไรเหวินชู เหวินชูนะ น่าจะเหวินชู หรือหวินหอวออีนอหวินชูนะ เออผมอ่านว่าหวินนะ อ่านผิดขออภัยด้วย หวินชู เขาเป็นชายรูปงาม ในไม่ช้าข้าก็ตกหลุมรักเขา แต่ว่าพ่อของข้าไม่เห็นด้วยที่จะให้ข้าคบกับเขา พ่อบอกว่าพวกเราไม่รู้ที่มาที่ไปของเขาจะเชื่อใจเขาง่ายๆไม่ได้ แต่หวินชูก็บอกกับข้าว่าสักวันหนึ่งเขาจะทำให้พ่อของข้ายอมรับในตัวเขาให้ได้ ในตอนนั้นเองที่พ่อของข้าประสบอุบัติเหตุจนทำให้ตกลงหน้าผาที่ข้างใต้หน้าผานั้นเขาได้เจอกับไข่ใบหนึ่ง นั่นคือไข่ของแมงป่องหิมะ มันเป็นสัตว์อสูรเลเวล7น่าจะระดับ7นะ ถ้าแปลเป็นไอตรงนี้นะ ผมจะอ่านว่าระดับนะ มันเป็นสัตว์อสูรระดับ7ที่หายาก แต่ว่าฝันร้ายก็ตามมา ไม่รู้ว่าพรรคอสูรไปรู้เรื่องนี้เข้าได้อย่างไร พวกเขาขโมยแมงป่องหิมะจากพวกเราไป และให้พ่อของข้านำทางไปยังที่ที่เขาพบไข่ใบนั้น จากนั้นพวกเขาก็ผลักพ่อให้เฮ้ย <coughs> ขอโทษนะ จากนั้นพวกนั้นก็ผลักพ่อให้ตกจากหน้าผา ข้าได้นำคนในพรรคออกตามหา เรากลายเป็นคนไร้บ้าน และเหวินชู วินชูนะ เออเหวินชู ก็หายไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นเช่นเดียวกัน ในตอนนั้นเหวินชูบอกให้ข้าหนีไป และเขาก็จะอยู่ต่อเพื่อหยุดยั้งการโจมตี ข้าคิดมาตลอดว่าเขาคงจะตายไปแล้ว แต่ตามจดหมายฉบับนี้ ชาวบ้านบอกไว้ว่า พวกเขาเห็นชายหนุ่มรูปงามในตอนที่พวกเขาเข้าไปในเมือง และนั่นคือเหวินชู เขายังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่ ตามที่ชาวบ้านบอกมา เหวินชูกำลังจะแต่งงานกับลูกสาวของหัวหน้าพรรคอสูร เพราะว่าเขาบอกเบาะแสของแมงป่องหิมะกับพวกนั้น ถึงได้ทำให้หัวหน้าพรรคสนใจในตัวเขา คนที่ทำให้พ่อของข้าต้องตาย และทำให้พวกเรากลายเป็นคนไร้บ้านก็คือเหวินชู สิ่งที่พ่อพูดนั้นมันถูก ยิ่งสิ่งนั้นงดงามเพียงใด ก็มักจะมีพิษมากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มันก็เหมือนกันทั้งนั้น ข้าจะต้องฆ่าเหวินชูและฆ่าพวกเจ้าที่ภายนอกดูดีแต่ข้างในเน่าเฟะให้หมด ข้าจะล้างแค้นให้กับพ่อท่านพ่อ แปะแปะ ท่านพูดถูก ข้าเห็นด้วย แต่ว่าข้ามีคำถาม คนที่ทำลายครอบครัวของท่านคือพรรคอสูรไม่ใช่เหรอ ทำไมท่านไม่ไปหาพวกนั้นล่ะ เรื่องนี้ยังต้องถามอีกหรือไง พรรคอสูรนั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง และยังมีคนมากมาย ข้าจะไปทำอะไรได้ ท่านบอกว่าพวกเขามีจำนวนคนมากเกินไป แล้วที่ท่านเป็นหัวหน้าอยู่ที่ภูเขาแห่งนี้ ทำไมพวกนั้นไม่มาตามฆ่าท่านกันล่ะ เรื่องนั้น นี่เจ้าหมายความว่า ผู้ชายที่ชื่อเหวินชูอะไรนั่นน่าสนใจดีแฮะ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะไปที่พรรคอสูรเพื่อถามเขาตรงๆ บางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ ท่านคิดว่ายังไงล่ะ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เจ้าคิดจะช่วยเข้ามาช่วยแล้วเจ้าจะได้ประโยชน์อะไร ข้าไม่ได้ขอร้องให้เจ้าช่วยสักหน่อย พวกเราไม่มีเงินหรืออำนาจใดๆหรอกนะ แต่พรรคอสูรมีกำลังรบมาก นี่เจ้าข้าขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ อย่าได้คิดว่าตัวเองจะรู้ไปซะทุกเรื่อง เหนือฟ้ายังมีฟ้านะ จะบอกให้ ข้าไม่เข้าข้าเจ้าแล้วก็ได้ เห เจ้าพาคนของเจ้าออกไปจากหุบเขานี้ซะ คนของข้า หมายถึงเขา เออ ข้าคิดอะไรดีๆออกแล้ว เจ้าจะทำอะไรน่ะ นี่ท่าน ท่านคิดว่าคนที่ช่วยท่านในวันนี้คือข้าใช่หรือไม่ เออ จะว่าใช่ก็ได้ ถึงแม้ว่าคนพวกนั้นจะไม่ได้ทำร้ายข้าก็เถอะ ถ้าอย่างนั้นท่านก็ต้องตอบแทนข้าใช่ไหมล่ะ นายหญิง อยากจะให้ข้าทำอะไรบอกมาได้เลย ขอรับ สิ่งที่ข้าอยากทำก็คือ ปลอมตัวเป็นสามีภรรยากัน แล้วลักลอบเข้าไปในพรรคอสูร คือผมอาจจะอธิบายอะไรแล้วติดขัดไปบ้างนะ แต่ขออภัยด้วยนะ คือแบบผมเพิ่งตื่นแล้วตอนนี้แบบมีอาการแบบเหมือนจะเป็นหวัดอะแล้วก็ถ้าเสียงมันแหบหรือเสียงดังอะไร เสียงดังเสียงเบาอะไรก็ติชมได้เลยนะครับ คือผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คือผมทำสนุกสนุกให้คนดูอะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้ามีข้อบกพร่องอะไรก็บอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ